สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับนี้นะคะจาก RegentHome Car อีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะ รถมือสอง RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะนี้จะมานำเสนอนะคะ รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ และก็เป็นรถที่น่าใช้สำหรับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือนะคะเจ้าโปรตอนคันนี้เลยค่ะ เป็น PROTON EXORA นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ และก็เหมาะสำหรับที่ใครที่ไม่อยากมีภาระนะคะ แนะนำซื้อสดคันนี้ไปได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ค่ะ วันนี้นิจะมานะคะ รีวิวให้ดูนะคะ ว่าโปรตอนคันนี้มีดีอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะ การรีวิวนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นี้ก่อนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ได้เลยค่ะ เราไปดูกันเลย ด้านหน้านะคะเขาก็จะเป็นตัวไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ หรือว่าไฟหน้าแบบตาเพชรนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าเราสามารถติดให้ได้นะคะคันนี้ แล้วก็ตัวเขาก็จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็มีสัญลักษณ์ของโปรตอนด้วยนะคะ ตัวนี้แน่นอน อ่า สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็น body สีดำนะคะ สีเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สีไม่หนา แล้วก็สีไม่บางจนเกินไปนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลย ล้อเป็นล้อเดิมจากโปรตอนมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ ดอกยางยังลึกยังหนานะคะ ยางยังนิ่มอยู่นะคะ สามารถใช้งานได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะ ยางคันนี้ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะทุกคน ล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีตัวตกแต่งเป็นเหมือนคิ้วนะคะ แต่ว่าเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Exora ด้วยนะคะ คันนี้นะคะขอย้ำว่าเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใครที่มีงบไม่เยอะนะคะ อยากไม่อยากมีภาระผ่อนนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อสดคันนี้เลยนะคะ ค่ะ ให้อะไรมาให้อะไรมาอีกบ้างนะคะ คันนี้ก็ให้เป็นเวทกาศหรือว่ากันสาดนะคะ ให้มาครบเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดเองนะคะ เราติดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ นั่นก็คือสีดำนะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนนะคะ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะก็มีการเปลี่ยนฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยทั่วทั้งคันเลยนะคะ กระจกเดิมของโปรตอนด้วยนะคะ กระจกแท้กระจกเดิมนะค่ะ ถัดมาด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ตามนี้มาเลยค่ะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งด้วยอ่ะด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะ RegentHome Car รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ด้านท้ายไม่มีโดนจิ้มมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ เดิมอะไรบ้างนะคะ ด้านหลังก็ให้เป็นกระจกเดิมนะคะ ของ PROTON EXORA คันนี้เลยนะคะ มีไล่ฝ้าหลังให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะคะ นี่ คันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามไหมมีแน่นอนค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะทุกคนค่ะ ส่วนไฟท้ายหรือว่าไฟเบรกนะคะ ก็คือสามารถใช้งานปกติได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไฟไม่มีเหลืองจนเกินไปนะคะ รถไม่ได้ใช้งานกลางคืนจนหนักนะคะ ทุกคนคือไฟยังใสยังเก๊กอยู่นะ ให้อะไรมาอีกนะคะ ให้ park sensor มาด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบห้า ไปใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังหารถอยู่อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยอ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะแน่นอนค่ะ ค่ะเนี่ยนี่จะมาบอกนะคะ อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะว่าการดูรถมือสองเบื้องต้นนะคะ ผู้หญิงก็สามารถดูได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะคะ นี่ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้หญิงเราจะต้องดูตรงนี้นะคะ หัวน็อตเดิมแท้ไหม มีรอยแกะรอยเกาไหมนะคะ หรือว่ามีการขยับของหัวน็อตไหมนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบไหมนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบไหมให้ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ต้องดูที่หัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าขานี่เห็นได้ว่าโปรตอนคันนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะ ท้ายไม่มีโดนจิ้มมาอย่างแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างหลักเช่นเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักหรือไม่มีจมน้ำหรือไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะค่ะคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งใช่ไหมคะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่แต่ว่าเราจะพับตรงข้างหลังก่อนนะคะเราจะไปพับตรงข้างหน้าให้ดูนะคะคันนี้ใครที่กำลังเดินทางกลับช่วงปีใหม่หรือว่าอยากได้รถไปท่องเที่ยวนะคะ สัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะวางของได้เลยนะคะนี่ และก็ให้อุปกรณ์ถอดล้อ หรือว่าแม่แรงไปให้แบบจุกๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปพับเบาะตรงกลางให้ดูแต่ว่าเราจะไปดูภายในกันก่อนดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะเราก็มาอยู่ตรงภายในห้องโดยสารของโปรตอนคันนี้กันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะมาเจอปุ๊บก็เป็นเบาะผ้าเลยค่ะ ทุกคนขาเนี่ยเบาะผ้าบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสภาพเบาะเนี่ยคือยังเรียบเนียนนะคะ ไม่มีรอยยุบ ไม่มีรอยย้วย ไม่มีรอยชำรุดใดๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโปรตอนแท้เลยนะคะคันนี้อ่าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งให้ดูนะคะว่าเขาจะนั่งสะดวกสบายไหม ผู้หญิงขับได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะคะเราก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันแล้วนะคะ เครื่องยนต์ก็คือนิ่งนะคะ ไม่มีเสียงดัง ไม่มีเสียงกระตุกกระตัก ผิดปกติอย่างใดไม่มีแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดแรกกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะว่าไม่มีรอยชำรุดใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อนะคะ สภาพคือผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีบางอย่างที่ต้องเก็บให้งานให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าความสะอาดของ RegentHome Car เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ขัดเคลือบสีคาสปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กลางๆเท่านั้นนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะ นี่ขอย้ำว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากๆ ใครอยากได้ เอส ยู วี ไปใช้เนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีรถไปใช้ช่วงปีใหม่แน่นอนค่ะ ตัวนี้เขาเป็นเกียร์อะไรนะคะ เขาเป็นเกียร์ manual นะคะ ทุกคนขาหรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เอาใจคนที่อยากขับมันๆ ขับระยะทางไกลนะคะ สามารถขับได้แบบอย่างสะดวกสบายเลยส่วนตัวเครื่องเล่นมัลติมีเดียนะคะ เขาก็จะให้อะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมีตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะไม่ธรรมดานะคะ คันนี้ใครจะบอกว่าเป็นรถที่แบบว่าปีไม่ใหม่นะคะ ออปชั่นไม่เยอะ แต่ว่าเขาก็ยังมีบลูทูธให้ด้วย เป็นตัวเสริมมารับสายโทรออกโทรเข้าได้ไหมได้นะคะ และก็ยังมีทีวีด้วยเนี่ย สามารถเอ่อเล่นทีวีได้ด้วยนะคะ ทุกคนขานี่ มีจอตรงกลางให้นะคะ จะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คุ้มจริงๆ มีซีดีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เล่นได้นะ มี audio ให้นะคะ เอ็ม พี สาม มีให้หมดเลยนะคะนะลองฟังเสียงดูนะคะว่าโปรตอนเนี่ยลำโพงไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ คือเป็นรถบ้านจริงๆเลยนะคะ คันนี้เจ้าของขับมาขายเองเลยนะคะ ทุกคน เป็นรถมือเดียวด้วย แล้วก็ระบบแอร์ของเขานะคะ เป็นระบบแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ทุกคนขา นี่สามารถปรับได้ถึงสี่ระดับเลยนะคะ นี่ แล้วก็สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้สามที่นะคะ ทุกคนขาอ่าเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าด้านหลังมีแอร์ไหม มีแอร์ราวทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ ทุกคน มีทั้งหมดด้วยกันสี่จุดเลยนะคะ นี่มีแอร์ราวด้านบนด้วยนะคะ ด้านหลังไม่ต้องร้อนเลย แล้วก็ยังมีจอกลางสามารถดูทีวีได้ในระยะที่เราแบบกำลังเดินทางนะคะ ทุกคน คือตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับรถครอบครัว อ่า ต่อมาเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นคอนโซลนะคะ คือไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ สภาพสวยงามมากๆนะคะคันนี้ ระบบความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กแบบคู่มาให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครสนใจโปรตอนราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เอารถไปใช้ก่อนปีใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตรงกลางของโปรตอนคันนี้กันบ้างดีกว่า พับเบาะได้เยอะไหม วางสัมภาระสิ่งของได้หรือเปล่าไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาเริ่มดูจอกลางกันนะคะ ทุกคนค่ะว่าสามารถเปิดได้ไหมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะมีการบอกให้ก่อนนะคะว่าเนี่ยเป็นจอเดิมจาก Exora เลยเนี่ยโปรตอน Exora นะคะ จอเดิมแท้ไม่มีการติดต่อให้ใหม่นะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลย เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ด้านนี้เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เสียบหูฟังได้ด้วยเนี่ยด้านนี้ค่ะ เสียบหูฟังได้สองข้าง เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ เล่น ดี วี ดี ได้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวราคาถูกอ่าต่อมานะคะเราจะมาดูเบาะตรงกลางกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะผ้าสภาพดีมาก ไม่มียุบไม่มีย้วยเลยเนี่ยลูบไปเรียบเนียนกริบเลยนะคะ ทุกคนค่ะอาจจะมีเรื่องฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยว RegentHome Car ขัดเคลือบสีคาสปาให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะอ่ะให้ที่พักแขนมานะคะ ตรงกลางนะคะ เรามาพับเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ อ๋อ นี่พับเบาะได้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของการพับเบาะนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่เดินทางกันแค่สองคนนะคะ มีสัมภาระสิ่งของเยอะนะคะ เอามาวางด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคนในครอบครัวเยอะกลับไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะ ก็เอาเบาะขึ้นแล้วก็สามารถให้ผู้โดยสารนั่งได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่าด้านหลังก็ยังมีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยสองจุดนะคะ มีทุกจุดเลยนะคะ ป้องกันนะคะ ความปลอดภัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูเครื่องยนต์ว่าโปรตอนคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้ามานะคะ เจอเรื่องของความสะอาดก่อน สะอาดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คาสปาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับ RegentHome Car เนี่ย เครื่องยนต์นะคะเขาก็จะเป็นตัว แคมโปร ของ ซี พี เอส นะคะของโปรตอนนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีการถอดสลับอย่างใดนะคะ เดิมแท้ของโปรตอนเลยมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่า คันด้านหน้านะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถดูรถได้นะคะ เบื้องต้นแล้วก็เป็นพื้นฐานนะคะ ทุกคนค่ะคันด้านหน้าไม่มีรอยตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆเลยนะคะ หัวน็อตยังอยู่ทุกจุดนะคะ ทุกคนเนี่ยหัวน็อตไม่มีขยับนะคะคันด้านหน้าสภาพดีมากๆนะ ไปฝั่งแก้มซ้ายฝั่งมือของนี้บ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้แก้มซ้ายไม่มีรอยตัดต่อเลยนะคะ หัวน็อตเดิมแท้หมดนะคะ ทุกอย่างคือ เดิมหมดเลยนะคะเนี่ยไม่มีการแกะไม่มีการเกาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้รูกลมหมดเลยนะคะ รูกลมอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงนะคะ หรือว่าลอนฝากระโปรงเนี่ยไม่มีปูดเบี้ยวใดๆเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะส่วนฉนวนกันความร้อนนะคะ เราสามารถหามาติดให้คุณลูกค้าได้นะคะ เพียงคุณลูกค้าบอก หรือว่าแจ้งทางทีมงานเรามานะคะ ทุกคนอ่า ซอกนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ไม่มีไม่มีแบบถอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยดึงให้ดูเลยนะว่ามันยังอยู่เดิมๆหมดเลยเนี่ยมาพร้อมกับตัวรถหมดเลยเนี่ย อ่ารอย marking ต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็ช่วงล่างเก็บกันให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Proton เอส ยู วี เจ็ด ที่น่าราคาถูกคันนี้นะคะ แต่จะไม่บอกไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือภาษีนะคะ ภาษีพรบนะคะ คันนี้เราต่อให้แล้วถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าคะก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นส่งท้ายช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ RegentHome Car นะคะ รถเดย์ของ RegentHome Car เนี่ยรับส่วนลดทุกคันเลยค่ะ มูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ยังแถมนะคะ ประกันเกียร์เครื่องยนต์ อี ซี ยู ให้ สอง ปีถึง สองหมื่น โลเลยนะคะ แล้วก็รับส่วนลดจุกๆไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ วันนี้ใครจับจองกันเข้ามานะคะ ก็ได้รถ Proton ราคาถูกคันนี้ไปใช้นะคะ ทุกคนค่ะค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะก่อนจะจากกันนะคะ ทุกคนค่ะ ให้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นิดนิดนึงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ